สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพร้อม น้องหมี และ น้องหมี วันนี้จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ดิฉันน่ะซื้อบ้านที่ตำบลโคชสิทธิ์ จังหวัดชัยนาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือที่ คิดได้ว่าจะเล่าก็เพราะว่าเข้าไปดู เรื่องลี้ลับ ยู เอส เอ ของคุณจิโรชาน ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ อันดับต้นๆที่เป็นคนไทย แล้วก็ได้การยกย่องว่ามีคนติดตามเยอะมาก แล้วก็พอดี คุณสามีน่ะเข้าไปดูคุณจิโรชานในเรื่องของผีเรื่องหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่า จะเขียนลงไปในคอมเมนต์น่ะ ว่าเกี่ยวกับเจอผีเป็นๆน่ะ ทีนี้ เอ่อคุณสาเนี่ยกว่าเขาจะทำอ่ะ มันใช้เวลา ซึ่งใน vlog ที่คุณสาเขาบอกน่ะจะเป็น vlog ของ อืมช่อง YouTube YouTube สุจิต จันทรนะคะ vlog เออเจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า ซึ่ง ดิฉันยังไม่ได้ทำเลย แต่ว่าถ้าคุณสามีเขาจะเป็นคนที่มาเล่าเนี่ย มันจะใช้เวลา ในการเรียบเรียง เนื้อหา ดิฉันก็ว่ามันจะทำให้ช้า เพราะว่า vlog เอ่อของเรื่อง YouTube สุจิต จันทรเนี่ยนะคะ มันเพิ่งถึง เจ็ดศูนย์สาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะ เจ็ดศูนย์สี่ ได้ แล้วก็ด้วยเวลา ที่ไม่เยอะเกินไป ดิฉันก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าดิฉันอะอยู่ในเหตุการณ์ เนื่องจากว่า วันที่ดิฉันไปซื้อ บ้านที่ชัยนาทอะเป็นบ้านเก่า ซึ่งเขามีอายุเป็นร้อยปีนะคุณ แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเป็นครู อยู่ แถวโคชสิทธิ์นั่นแหละ อืม ทีนี้เขาอยากขาย แล้วดิฉันน่ะกับสามีอ่ะ ปีนั้นน่ะ ไปเที่ยวที่จังหวัดน่าน ระหว่างเดินทางน่ะ เราก็พักโรงแรมอ่ะ คุณสามีอ่ะ ก็ปรากฏว่า ไปเห็นว่ามีบ้านที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ของจังหวัดชัยนาท อืม แล้วก็ติดมโนรมด้วยเนาะ เออ เขาก็เลย เอ้ย สนใจสนใจเนาะ พอกลับมาจากชัยนาทก็แวะดูกัน พอแวะดูกันอ่ะ พอดีช่วงนั้นน่ะดิฉันอ่ะ จะไปซื้อทองเก็บ พอดีเพื่อนน่ะที่เคยเรียนป.โทด้วยกันที่จุฬาฮะ รุ่นน้องนะ เขามีญาติร้านขายทองเขาไปขายทองให้ญาติของเขาดิฉันก็กะว่าจะไปอุดหนุนเขา ก็พกเงินสดเลยอ่ะคุณปกติไม่ได้พกนะเพราะว่าเสียว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจากรถลาเนี่ย เงินทองมันก็จะไปไหนไม่รู้ไงปรากฏว่า ดิฉันพกไปถึงสองแสนเพื่อจะไปอุดหนุนเพื่อนนะซื้อทองนี่เล่าความจริงเลยนะคุณเดี๋ยวจะหาว่าพกหน่อยเยอะแยะแต่บางคนคนที่เขารวยจริงๆเขาพกเยอะกว่านี้นะคะแต่ดิฉันเจตนาจะ ไปเพื่อไปซื้อทองอุดหนุนเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนไม่อยู่ดิฉันก็เลยไม่ได้ซื้อทองพอกลับมาเนี่ยมาดูบ้านที่ชัยนาทคุณสามีก็ชอบขณะเดียวกันน่ะบ้านหลังเนี้ยมันมียกพื้นมันมีทรงคล้ายกับบ้านของย่าดิฉันที่อยู่นครสวรรค์ที่ปากน้ำโพนะคะ ดิฉันก็เลยเออก็ดีเนาะ บ้านเหมือนบ้านญาติมะบ้านบ้านย่ามากเลยอ่ะชอบเพราะว่าดิฉันอยู่กับไม่ได้อยู่กับย่าคืออยู่ปากน้ำโพแต่ว่าบ้านของย่าดิฉันอยู่พลาน ก็ไปหาไปสู่หากันทีก็จะมีบ้านทรงนี้ไงก็ให้นึกถึงไงก็เลยเออถ้าอย่างนั้นก็จะซื้อก็ซื้อกันแล้วแต่ วันนั้นอ่ะแป๊บเดียวเองอะคุณวางเงินเลยอะสองแสนไปเลย แล้วแต่ว่ามันก็ ทำให้เงิน ที่ตรงนั้นของเขาเพิ่มราคาขึ้นเยอะมากเลยอะคุณ สองแสนนี่ไม่ใช่หมายไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเงินซื้อนะมันมันมันเป็นล้านนะล้าน ล้านสองล้านนะเนาะเออแต่ต้องต้องวางสองแสนน่ะ ดิฉันก็เออเอาวางก็วางไปเนาะเพื่อจะได้ เออ มาเที่ยวเวลา ไม่ได้ไปไหนอ่ะเพราะมันอยู่ชายน้ำติดแม่น้ำเจ้าไม่ติดติดเจ้าพระยาเนาะเออ ทีนี้พอซื้อไปแล้วอ่ะ เออสักพักหนึ่งอ่ะ ยังไม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลยก็เลยไปนอนกันคืนแรกอ่ะ ดิฉันอ่ะเหมือน ตอนที่เข้าไปดูเล่าสลับไปสลับมาเพราะอะไรเพราะว่าพอนึกขึ้นได้เนาะว่าวันที่เข้าไปดูบ้านน่ะ เขาจะมีกระถางธูปอ่ะซึ่งเป็นกระถางธูปของใครก็ไม่ทราบแล้วก็มี เหมือนมีรูปหรือเปล่าดิฉันจำไม่ได้แล้วเนาะตั้งแต่ปีหกศูนย์น่ะ ดิฉันก็เอะใจเนาะแต่ไม่ได้ถามเจ้าของบ้านเกรงใจเขาไง ปรากฏว่าคืนแรกที่เข้าไปนอนกันน่ะดิฉันน่ะไม่ได้นอนข้างในเนาะ จะเป็นเพราะว่า มีความรู้สึกอะไรก็ไม่เข้าใจอ่ะแต่ตอนนั้นน่ะดิฉันน่ะห้อย ห้อยทั้ง พระ แล้วก็ รูปแม่รูปพ่อ น่าจะ ทั้ง ทั้งสร้อยสร้อยคออันนี้แหละที่ ที่ห้อยอยู่อ่ะ มันมันฉงนใจยังไงไม่รู้เนาะก็ไม่ได้เข้าไปนอนใน ในตัวบ้าน มันจะมีนอกกระชานไง ดิฉันนอนนอกชานเลยแล้วก็กางมุ้งแต่ตอนนั้นนะดิฉันมีน้องหมาตัวน้อยเนาะก็เอาเขานอนด้วยไง พอนอนด้วยอ่ะดิฉันก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรอ่ะก็นอนนอนอยู่อ่ะแต่ คุณสาน่ะเขาก็อาบน้ำตอนนั้นมันทุ่มกว่าแล้วมันก็มืดแล้วเนาะ แล้วมันไม่ได้มีบ้านติดมากไง ทีนี้คุณสาก็ไปเข้าไปห้องพระ ห้องพระน่ะก็คือห้องที่ดิฉันเข้าไปเห็นกระถางธูปอ่ะที่ปัก ธูป ดอกเดียวอ่ะ เขาเข้าไปแต่ดิฉันไม่เข้าไง อยู่อยู่นอนนอกกระชานเลยแหละ แล้วเสร็จแล้ว สักพักอ่ะดิฉันอ่ะได้ยินเหมือนเสียง แมวหรือ หรือทำนองว่าเป็นเล็บของแมวหรือ หรือหมาน่ะที่เขาตะกุยตะกุยตะกุย เสียงอะนะเหมือนเสียงตะกุย ประตูหรือ เขาเรียกว่าอะไรไม้อะประตูไม้หรือว่าฝาผนังไม้แกะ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 ดิฉันก็เอ๊ะทำไมคุณลมเขาสวดมนต์เขาไม่รู้เลยเหรอว่า ว่าเสียงหมาแมวมาตะกุยแต่ตรงนั้นไม่มีหมาแมวแล้วตัวเล็กของดิฉันนะที่ฉันนอนด้วยเนี่ยเขาก็ไม่เห่าไม่หอนไม่อะไรเขาเฉยนะ แต่ดิฉันไม่ได้สังเกตไงแต่ก็ไม่ได้หลับนะคุณตอนนั้นน่ะเพราะเป็นคืนแรกหรือไงจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่เคยได้เข้าไปนอนข้างใน ที่เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนหลังๆอ่ะคุณลมเขาก็ได้ไปทำบ้านห้องอ่ะใหม่ข้างในตัวนะแล้วมันก็ดีขึ้นเนาะแล้วก็กั้นห้องระหว่าง ห้องที่ คุณลมเขา เจอเนี่ยคือคือดิฉันจะลืมเล่าแล้วว่าคุณลมเขาเจออะไรหลังจากที่เขาอะเข้าเข้าไปแล้วอะสวดมนต์เสร็จเขาก็ออกมาแต่เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ดิฉันฟังนะ เขาเฉยเฉยเฉยไปจนดิฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนกระทั่งอะเขาไปปรับปรุงห้องในห้องที่เป็นห้องที่เขาไปเจออะไรมานั่นน่ะ กั้นห้องเพื่อให้ มันเป็นห้องยาวก็แบ่งเป็นห้องพระซึ่งมี ห้องเก่าน่ะเป็นห้องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านนั่นแหละ เป็นห้องพระไปแล้วอีกห้องน่ะเป็นห้องที่ดิฉันกับคุณลมอ่ะเป็นห้องหนึ่งที่ที่ใช้ ร่วมกันน่ะ ทีนี้ดิฉันก็นอนไปนั่นแหละในห้องนั้นน่ะแต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณเพราะดิฉันอ่ะสวมพระตลอดเวลาเลย ไม่รู้ดิฉันจิตเป็นยังไงอ่ะ สงสัยจะเป็นคนขี้กลัวผีไง ห้อยห้อยพระตลอดเวลา ทีนี้ พอมันไหลเวลาเข้าเนี่ย คือนอนนอนกันเนี่ย เป็นเดือนเดือนแล้วอะแล้วทีนี้ตอนหลังอะ ดูเหมือนว่า เขาจะเล่ากันต่อหน้า เล่าให้คนอื่นที่เป็นเพื่อนบ้านฟัง แล้วดิฉันน่ะเหมือนอยู่ห่างๆเพราะดิฉันน่ะอุ้มตัวเล็กอยู่ตลอดเวลาไงก็จะไม่ค่อยได้เข้าไปร่วมกับเขา ได้ยินเหมือนเขาถามว่าเจออะไรมั่งไหมที่นอนอยู่บ้านหลังนี้ ซึ่งอ่ะ เหมือนดิฉันก็ไม่ทราบ จะรู้จัก เขาเองคุณลมหรือเปล่าไม่รู้ที่เล่าว่า เหมือนเจออะไรที่บ้านน่ะเจออะไรที่บ้านก็คือวันแรกนั่นแหละที่เขาเข้าห้องพระแล้วก็สวดมนต์น่ะ เขาเล่าว่า มีคนน่ะ มาทุบประตูห้องพระดังมาก เสียงดังเขาเขาบอกว่าสนั่นเลยอ่ะปัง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 แต่เขาอ่ะก็ยังนั่งสวดมนต์อยู่นะแต่ตอนนั้นน่ะ เขา เขาเล่าว่าถ้าถ้าเขากล้าหน่อยเขาอาจจะแบบออกมาคุยกันก็ได้เลยทำนองนี้นะเหมือนชวนกับคนพวกนั้นน่ะ แต่ว่า หลังจากที่เขาเล่ากันแล้วเนี่ยมันทำให้ดิฉันอ้าวแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก เขาบอกว่าถ้าบอกดิฉันตั้งแต่แรกอ่ะก็เป็นอันว่าดิฉันอ่ะ จะได้ไม่ไปบ้านหลังนั้นเลยแต่ว่าในที่สุดเราอยู่กันก็ประมาณแค่เดือนเดียวเองมั้ง ไม่ได้ไปทุกวันไปอยู่ห้าหกวันแล้วก็กลับมาชลบุรีไปนอนดอนเมืองบ้างอะไรทำนองเนี้ย อันนั้นแหละที่เขาบอกว่าเขาเจอเป็นๆน่ะ แล้วก็ตอนหลังอ่ะก็จะมีเล่าอีกว่าหลังจากที่ดิฉันรู้ว่ามีอย่างนี้แล้วอ่ะดิฉันไม่ไปอีกเลย แต่เขาก็เล่ามาซ้อนอีกว่า ช่วงหลังก่อนที่จะย้ายบ้านเนี่ย เขาอาจจะมี ไฟดับแต่งตัวเสร็จไฟดับอะไรทำนองเนี้ยดับดับเปิดเปิด จนกระทั่งในที่สุดอ่ะ เราขายบ้าน ขายบ้านไปแล้วอ่ะเขาถึงได้เล่าระยะยาวๆว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่ะซึ่งบ้านหลังเนี้ย เจ้าของเก่าลูกสาวอ่ะเหมือนเขาเขาเป็นคน ต้องต้องกินยาแก้เขาเรียกอะไรนะจิตเภทมั้ง ประมาณนั้นน่ะ แล้วอ่ะมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ อยู่ๆเขาอ่ะเดินลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยานะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไป กราบ พระเทพ ซึ่งเหมือนจะมาวัด ปากทางมะขามเฒ่า วัดหลวงปู่สุขอะ ซึ่งบ้านที่ดิฉันซื้อเนี่ยเยื้องๆกันกับวัดปากทางมะขามเฒ่า ปากคลองเนาะเออดิฉันเรียกผิดปากคลองวัดมะขามเฒ่า แล้วคนเนี้ยอยู่ๆเขาก็เดินลงไปแล้วก็หายไปเลยแต่ว่ามันก็ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์เหมือนกันดิฉันอะลืมแล้วก็คือแบบมันนานจนกระทั่งเราลืมแต่พอเขาเล่าปั๊บดิฉันก็นึกได้ว่าอ๋อเออจริงเนาะ มันมีแบบนั้นจริงๆ เนี่ยมันก็คือเรื่องที่เขาประสบพบอะแล้วหลายเรื่องมากที่คุณอารมณ์อะเขาจะเจอ แล้วก็ดิฉันก็จะเล่าต่อไปเลยที่ว่าเขาเจอเนี่ย เขาเหมือนดิฉันนะเหมือนมีเซนส์ แต่ดิฉันไปไหนที่ไรเนี่ยในที่ที่น่ากลัวดิฉันจะบอกว่า คุณจะเข้ามาเนี่ยเข้ามาในความฝันได้นะแต่คุณอย่ามาตัวเป็นๆเพราะดิฉันเนี่ยไม่สามารถรับได้หรอก ที่นี่มันจะเล่าเรื่องว่า อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนอกจากที่ เออชัยนาทแล้วอ่ะ มันมีอีกที่หนึ่งที่ศรีราชา ดิฉันนะกับคุณลมอ่ะ เออไปร่วมหุ้นเนาะกับเพื่อนน่ะเพื่อจะสร้าง สนามกอล์ฟ แล้วก็ต้องไปคอยเฝ้าที่เพื่อจะรับเอาอิฐบล็อกอะ อิฐบล็อกแดงอะนะคะ เอามาให้เออคนก่อสร้างเขาทำแต่มันเหมือนกับว่าเราซื้อมาไกล ต้องมีการนับก้อนกันอะไรเงี้ยนอนคุมอะว่างั้นเถอะแต่ดิฉันอะไม่ได้นอนคุมแถวนั้นนะคือเอารถไปแล้วไปจอดแล้วก็ไปดูเขา ว่าเขาทำไงแต่ตอนนั้นนะมันมืดแล้วข้างหลังรถที่จอดเนี่ยมันเหมือนมีหนองน้ำอะค่ะคุณ แต่ว่ามันมืดจนแบบน่ากลัวเนาะ ทีนี้ดิฉันอะ ก็เหมือนคนแบบ กลัวห้อยพระแต่ แต่ก็ เหมือนบอกว่า ถ้าตรงเนี้ยเหมือนมีอะไรจริง ขอให้ ให้ได้เห็นอะไรทำนองเนี้ยคุณ แต่หรือในฝันดิฉันจะบอกว่าขอให้เข้ามาในฝันตลอดเพราะว่าตัวจริงๆดิฉันไม่อยากเห็นไง ทีนี้ปรากฏว่า ระหว่างที่ เรางีบหลับอะนะ ดิฉันก็นั่งตรง เหมือนหลัง ข้างหลังเบาะคุณลมอะแล้วคุณลมเขานั่งตรงนั่งตรงเบาะของคนขับอะแล้วก็นอนแล้วเขาก็สักพักดิฉันก็ได้ยินเสียงเขาว่าฮึดฮัดฮึดฮัดฮึดฮัดอะไรทำนองเนี้ย ดิฉันก็ปลุกเขาเนาะพอปลุกแล้วปรากฏว่าเขาเล่าว่า ในฝันน่ะเขาเหมือนมีคนน่ะจะมาดันรถอ่ะของเราอ่ะที่เรานั่งอยู่นอนอยู่อ่ะ มันมืดเนาะตอนนั้นน่ะสี่ห้าทุ่มเราต้องนั่งเฝ้าอ่ะ เพราะว่าเราก็เป็นหุ้นเขาอ่ะเขาก็ให้เราทำตรงนี้แต่เขาไปทำอย่างอื่นไง ที่นี่ก็ พอตื่นเขาก็เล่าว่า เหมือนมีคนไม่ใช่คนเป็นอะไรไม่รู้แต่แต่ตรงนั้นนะเขาเล่าอ่ะคนที่เขาขนอิฐบล็อกอ่ะก็ยังขนปกติเขาเหมือนเขาไม่ได้หลับไงคุณทำนองเนี้ยนะ แล้วในที่สุดอ่ะ ก็เหมือนไม่ได้หลับแล้วก็ แต่มีคนเยอะเลยอ่ะไม่ใช่คนด้วย เข็นรถเข็นรถเขาจะลงน้ำอ่ะ <coughs> ขอโทษนะคะ เพราะว่าข้างหลังรถของเราเนี่ยเป็น เป็นหนองน้ำที่เล่าให้ฟังอ่ะเขาก็เหมือนจะเข็นรถเข็นรถของเราลงน้ำอ่ะขณะเดียวกันอ่ะเขาก็ฮืดฮัดฮืดฮัดแล้วก็ เหมือนพวกนั้นเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายดิฉัน เขาก็เอาดิฉันกอดไว้อ่ะป้องกันไม่ให้ไม่ให้พวกนั้นทำร้ายอ่ะ แล้วสักพักนึงเขาก็ต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้เขาก็เลยฮึดฮัดฮึดฮัดอ่ะจนกระทั่งอ่ะดิฉันปลุกเขาพอปลุกปั๊บก็คือเป็นแบบเนี้ยดิฉันก็เลยนึกในใจว่าไม่ใช่ว่าเพราะว่าดิฉันไปท้าทายเขาหรือว่าให้เข้ามาใน ในฝันน่ะแต่เขากลายไปเข้าในคุณลมอ่ะในฝันคุณลมดิฉันก็นึกว่าโอ้ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรเนาะ โอ้ทีเนี้ยนะนั่นก็คือเรื่องแบบเนี้ยที่เจอกัน แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ในตัวดิฉันเนี่ย ก็ก็จะห้อยพระตลอดแต่บอกจะเจออะไรไหมก็ไม่สามารถเล่าได้ โอเคนะคะวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะมีแขกมาหาค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ